โอ้ย อายจัง สวัสดีตอนแลงครับเนาะ โอ้ย นี่ครับ คือเก่าครับเนาะ หาอยู่หากินตามสไตล์ผมนี่แหละครับเนาะ โอ้ย ไม่ติดหรู ไม่ติดรวย ติดหีอย่าง โอ้ <laughs> ขออนุญาตหยาบโลนครับเนาะ นี่ครับ โอ้ ไปใส่เบ็ดครับผมเนาะ ฤดูนี้ครับ ฤดูใส่เบ็ดครับเนาะ นี่ต้องมาต้องมีครับเนาะ ขุดไส้เดือนครับเนาะ แล้วจะไปปักเบ็ดครับเนาะ โอ้ พิกัดคือไอ้ห้วยนะครับเนาะ มาลุ้นมาเชียร์มาชม ฝากแม่ฮ้างแม่มานแม่ม่ายและแม่ลูกอ่อนหน่อยครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยครับเนาะ อู้ ถ้าผู้สาวส่ำน้อยกดไลค์ครับเนาะ แม่ฮ้างกดแชร์ครับ แม่มานและแม่ม่ายลูกติดนะครับเนาะ กดติดตามแล้วก็ติดใจนี่แหละครับเนาะ ผมจะพาพรรคพวกตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว ลุ้นครับว่าจะได้จะโดนไหม โอ้ย นี่ครับ หาขี้เดือน ผมว่ามันหายากกว่าหาเมียไปละ <laughs> ลุ้นครับว่าผมจะได้จะโดนไหม อย่าลืมนะครับ ติดตามแล้วก็ติดใจ ก็ตั้งใจนะครับนี่ โอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่ครับ หลายคนถามผมมาว่า โอ้ย ทำงานทั้งวันดีดหรือเปล่า ผมจะบอกเลย จะตอบครั้งเดียวจบนะครับ เดี๋ยวเขาจะดีดแตดไม่เจอหรอก เขาเรียกว่าคนขยันทำมาหากินนะครับ ไม่ต้องถามผมบ่อยนะ โอ้ย คำก็ดีด สองคำก็ดีด ผมจะบอกเลยนะครับ เขาเรียกว่าคนทำมาหากินครับเนาะ ขยันครับเนาะ ไม่ต้องถามอีกนะ รู้เรื่องนะครับเนาะ หลายคนจะบ่นว่า ไอ้นี่คือเป็นตาเหลือโตนซาดแต่พะนะ โอ้ย จังซี่เนาะ ผมอยากจะบอกถือว่าดูถูก ผมไม่เป็นตาเหลือโตน ผมเป็นตาสีแซ่บครับเนาะ โอ้ โอ้ มาเป่าในผู้สาวสักหน่อย ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยครับเนาะ โอเคนะครับ ลุ้นครับว่าจะได้จะโดนไหม โอ้ นี่ครับ หายากอีหลีครับ ขี้เดือนนี่เนาะ <coughs> นี่เขาที่พ่อพันธุ์ขายก็อย่างนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะดูกันเรื่อยๆนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมจะได้จะโดนไหม นี่ครับ ฤดูนี้นี่ครับ ไปใส่เบ็ดครับเนาะ โอ้ย นี่ครับ ไม่ติดหรูไม่ติดรวยอย่างที่บอกครับเนาะ โอเคเนาะ นี่ครับ ตัวใหญ่มีไข่ด้วย <laughs> ไม่ใช่แล้วครับเนาะ นี่ครับ ไส้เดือนดินครับเนาะ โอ้ย เป็นเหยื่อไส้เดือนนะครับวันนี้เนาะ เบ็ดก็ประมาณ 20 กว่าหลังครับ 20 กว่าคันนะครับเนาะ โอเค แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ โอ้ย เมื่อยแล้วครับเนาะ <laughs> ยังไงเนี่ย มาติดตามแล้วก็ติดตามตอนผมปักเบ็ดนะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ว่าจะได้จะโดนไหม แต่สุดท้าย อ้ายก็รอเนาะ โอ้